เอ้ยไอตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเบื่อที่สุดทุกคน ถ้าเข้ามาแล้วฝากกด <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำอะไรเนาะหลังจากที่ผมไม่ได้ลงเอาชีวิตรอดมาในเป็นเวลา 2 วันนั่นเองนะ2 หรือ 3 วันก็ไม่รู้แหละ ก็วันนี้ผมกะว่าผมจะมาทำการเตรียมพื้นที่ครับทุกคนก็คือเตรียมพื้นที่สำหรับทำฟาร์มอัตโนมัติต่างๆนั่นเองนะ ชิบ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  ชิบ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  ชิบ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  ชิบโอเค ก็เดี๋ยวเราไปบริเวณหมู่บ้าน บ้าน NPC ก่อนละกันก็คือในคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาหาพื้นที่สักนิดหนึ่งว่า ผมจะไปทำฟาร์ม เฮ้ยอะไรเต็มไปหมดเลย ตกใจหมดเลย ผมจะไปทำฟาร์มอัตโนมัติไว้ตรงไหนดีก็คือเดี๋ยวจะมาเตรียมพื้นที่ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะมาเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมีฟาร์มพวก ฟาร์มอัตโนมัติเพิ่มเข้ามาอาจจะเป็นพวกฟาร์มไก่ สุกอัตโนมัติฟาร์มข้าวอัตโนมัติฟาร์ม แครอทอัตโนมัติฟาร์มนู่นฟาร์มนี่นะ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่วันนี้ต้องมาเตรียมพื้นที่ก่อน เพราะก่อนที่จะทำก็ต้องเตรียมพื้นที่กันก่อนนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้ก็จะทำการหาพื้นที่นะ เดี๋ยวจะหาพื้นที่แล้วก็ อะไรอ่ะ ก็จะมีหาพื้นที่เสร็จก็ทำการล้อมรั้วนิดนึงล้อมรั้วเสร็จแล้วก็อาจจะ แปะไฟขยายอาณาเขตอะไรอย่างนี้ มั้งนะ อันนั้นคือที่คิดไว้ โอเคผมจะทำการเอาบล็อกเหล็กออกมาเดี๋ยวผมขอ ซื้อหนังสือหน่อยแล้วกันเฮ้ยผมค้าอะไรมาเยอะแยะ โห iron trapdoor เสียระบบเลย craft trapdoor อะไรเยอะเลย ชิปขอแลก emerald หน่อยจ้า ฟืบได้ emerald มา 12นะเนาะไม่พอนะ ตอนนี้คือผมขาดแคน NPC นะทุกคน NPC สำหรับแลกเหล็กเนี่ยน้อยมากเพราะเครียดมา ทุบตรงนี้นะทุกคนมันเสียเวลา <laughs> เอาง่ายๆว่าผมขี้เกียจนั่นเองนะ โอเคผมมี mending ถูกๆอยู่นะ ขอหาดู mending ถูกๆหน่อยแล้วกัน Mending ถูกๆ หรือว่าจะซื้อ Efficiency Unbreaking ดี แต่เลเวลเราจะพอตีไหมนี่แหละนะ Power IV Fortune Knockback Unbreaking Knockback นะ Emerald ผมจะพอไหม Emerald ผมไม่น่าพอนะ ดังนั้นผมว่าพอเอา Mending ดีกว่า แต่ Mending ไปเที่ยวไหนเนี่ย ต้องมีสิ Mending ที่ว่าถูกๆนิดนึงอะ ถูกกว่าเขาเลยอะ Fire Expand Mending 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 อันนี้ก็ Fortune อะ Mending ผมหายแน่เลยเนี่ย แต่มันจะหายไปไหนได้ นี่หรือเปล่า นี่ไง ก็ต้องการหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือ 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 มีหนังสือไหมเนี่ย โอเค ผมมีหนังสืออยู่ เล่มหนึ่ง ชิป ขอซื้อ เฮ้ย ผมมีหนังสือ2เล่ม ขอซื้อ Mending หน่อยละกัน โอเค ได้ Mending มาเสร็จแล้วก็จะเอามาตีใส่พวกหน่อยแล้วกัน เอาไว้แบบ ว่างๆค่อยมาซ่อมนั่นเองนะ ซึ่งจะได้ซ่อมได้นะ เราก็ทำการซื้อของกับ NPC สักหน่อยแล้วกัน ซ่อม ก็คือซื้อขนมปังนั่นเองนะ ชิป ที่เหลือเก็บไปเราจะยังไม่ใช้ในคลิปนี้ Obsidian ออกมาหนึ่งงาน เอา Flint and Steel ออกมา โอเค ชิป ชิป เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะทุกคนว่าผมควรจะไปสร้างไว้ตรงไหนดี คือผมจะไม่สร้างไว้แถวนี้นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะแหลกเกินไปนะ ก็วันไหนอยาก AFK พวกฟาร์มอัตโนมัติก็ จะมา AFK ฟาร์มอัตโนมัติเลย ถ้าวันไหนอยากแบบ AFK ฟาร์มเหล็กก็ AFK ฟาร์มเหล็กเอา อะไรประมาณนั้น ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็อาจจะมีโครงการที่จะทำ Spawn Monster มั้ง ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่า ผมจะทำยังไงดี เกี่ยวกับ Spawn Monster พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง มันเป็นหลุมนะทุกคน เนาะ ตรงนี้มันเป็นหลุมลงไป มัน ดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะนะ มัน ไม่คือนะทุกคน ตรงนี้ก็คือแบบ ยังไงอะ ผมว่าตรงนี้มันไม่คือนะ มันเป็นแอ่งลงไป ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นน้ำเต็มอะทุกคน มันจะสวยกว่านี้ คือมันจะสวยแหละ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นแบบนี้เนาะ ชึบชึบชึบ โอเค เราจะหาพื้นที่ตรงไหนดี สักที่หนึ่งอะ สักที่หนึ่งที่ว่ามันไม่เล็กมากแล้วมันก็ไม่ใหญ่มาก อะไรประมาณนั้นก็คือ พอทำฟาร์มอัตโนมัติได้เยอะๆหน่อย ใจผมอยากทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินะ แต่ ต้องเตรียมของอีกเยอะเลย เพราะว่า ผมกะแล้วว่าจะทำแบบ <laughs> เบิ่มๆเลย ก็คือทำแบบเว่อร์ๆ <laughs> ไม่ได้ทำแบบเว่อร์ๆไปทำไมแต่ ทุกคนเข้าใจผมนะ ผมเล่นแบบวานิลาแล้วอ้อยผมมันโตช้าใช่ไหม ผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้อ้อยผมมันโต ไม่ใช่โตเร็วสิ ให้มันได้ผลผลิตเยอะๆอะไรเงี้ย แบบเยอะๆ ใหญ่ๆ ทำแบบเบิ่มๆอะไรเงี้ย มันจะได้แบบ ได้ดีๆ ทีเดียวอะไรประมาณนั้น แล้วก็ถามว่าเมื่อไหร่จะไป ตีมังกรใช่ไหม ผมขี้เกียจหานะทุกคน <laughs> ขี้เกียจตามหา Nether Fortress เป็นอะไรที่น่าเบื่อ พูดกันง่ายๆเลยผมขี้เกียจหา Nether Fortress นั่นเองนะ ถ้าผมขยันผมก็คงไปตีมังกรแล้วล่ะทุกคน ชึบ ชึบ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  หาพื้นที่ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้สักหน่อย เอา พื้นที่แบบ ที่ว่ามันไม่อันนั้นเกินไปอะ เพราะแถวนี้รู้สึกว่ามันเป็นหลุมเวอร์ชันใหม่จะค่อนข้างหาสถานที่สร้างโน่นสร้างนี่ยากนะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างไม่เรียบนั่นเองนะทุกคน หรือเราจะเอาตรงนี้แล้วก็ถมพื้นที่เอาดิ เอาไงดี แต่ถ้าตรงนี้เราก็สามารถถมพื้นที่ได้นะ แล้วมันก็เป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ย แล้วตรงนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน ชึบ ชึบ โอเค ถ้า ดูจากตรงนี้แล้ว ผมก็สามารถทำฟาร์มไว้แถวๆนี้ได้หลายฟาร์มอยู่นะ โอเค เอาเป็นว่า ยังไงดี เป็นว่าเลือกสถานที่สักแถวๆนี้แล้วกัน หรือเปล่า หรือว่าจะย้ายดี ขอไปดูอีกสักที่หนึ่งแล้วกันทุกคน เพื่อเป็นการแบบประกอบการตัดสินใจเนี่ยนะ โอเคทุกคน ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ work กว่ามากเลยนะ นี่ดูจากสภาพแล้ว ตรงนี้น่าจะ work กว่า เราก็จะทำการใช้สักประมาณ y ที่ 68 อย่างนั้นนะ ถ้า 68 ผมก็ต้องถมพื้นที่ใช่ไหม ส่วนมากมันอยู่ 68 ป่ะ โอเคเอาสัก68แล้วกันเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ Y 68นั่นเองนะ ก็จะเอาแถวๆนี้แล้วกันเดี๋ยวใช้ shovel ในการทุบ ก็คือเดี๋ยวทุบตรงนี้เสร็จเนาะผมก็จะทำการทำทางใน Nether แบบชั่วคราวก่อนก็คือทำทางแบบ มานิดนึงแล้วก็อาจจะ ไม่รู้สิทุกคนในซีรีส์นี้ผมอยากจะให้มันแบบมีอะไรที่เป็นอัตโนมัติเยอะๆนั่นเองนะแล้วก็จะเป็นซีรีส์ที่ เอาแบบมันไม่ lag แล้วกันเนาะ เราอยาก AFK ตอนไหนเราก็ค่อยมา AFK เอาอะไรอย่างนี้ ก็คือ <laughs> ไม่รู้สร้างอะไรนะ ก็ยังไม่อยากไปตีมังกรนะตอนนี้ก็ ไม่ใช่ของไม่พร้อมหรืออะไรนะผมได้เสมออะมังกร มังกรมันแค่ไส้เดือนอะทุกคน <laughs> ก็คือแบบมังกรแค่กระปอมอะแบบมันไม่ได้อะไรกับผมอะ ผมไปตีหลายรอบแล้วมันก็เลยเฉยๆอะทุกคนมันก็เลยแบบ อะไรนะตีมังกรอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย มันรู้สึกแบบมันเฉยๆอะทุกคน สำหรับผู้ชมที่แบบดูคลิปผมมาก็น่าจะรู้สึกเฉยๆอะก็แค่ไปตีมังกร ไม่ได้มีอะไรแบบ มากมายก็แค่ไปแบบ ยิงเสาต่อบล็อกยิงเสายิงเสาเสร็จก็ไปตีมังกรอะไรเงี้ยพยายามหลบขี้ฟันมันให้ได้แค่นี้เอง คือตีมังกรมันไม่ได้ยากเลยทุกคน ไอสิ่งที่มันน่ากลัวกับมังกรรู้ไหมอะไร Enderman <laughs> ผมกลัว Enderman มากกว่ามังกรอีกเชื่อผมไหม ถ้าเราไม่มีชุดเกราะดีๆ Enderman มันเป็นตัวที่แบบน่ากลัวมากๆเลยทุกคน โอเคเดี๋ยว ถมพื้นที่หน่อยแล้วกัน ชึบ สำหรับคนที่ต่อ OTG เหมือนผมนะก็จะสามารถ กดค้างเพื่อวางบล็อกได้นะแต่ว่า ตรงนี้ก็จะใช้แบบ ใช้อะไร ใช้การฝึกฝนสักนิดสักหน่อยนะอันนี้ก็ ถมสูงขึ้นมาเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่า ยังไงเราก็ เล่นอยู่คนเดียวนะ โอเคพูดนิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็ เริ่มมืดแล้วนะ part เริ่มมืดแล้วแยกย้ายกันนอน ใครไม่เคยดูก็สามารถไปหาดูได้นะชื่อเรื่องว่าอะไรวะ ไข่ซ่าไข่ซ่าโลกาก๊อกอะไรเป็นหนังแบบ หนังเก่าๆแก่ๆสำหรับคนแก่ๆนะ <laughs> ผมก็จะลากผู้ชมแก่ไปกับผมมาเลยเอ้ยอยู่ดีๆก็รู้สึกกระตุก ไอ้ไม่ขึ้นมา ชึบ ชึบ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 โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้ว มืดแล้วก็นอน ฟูฝันดีทุกคน <laughs> เราจะไม่กล อย่าหวังให้ผมกลแล้วกัน <laughs> ผมไม่กลหรอก ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ โอเค ชึบ มันคือ character ของเขาครับทุกคน เราจะไม่เอา character ของเขามา ใช้ในช่องของเราเองนะ เราก็ ควรจะเป็นตัวของเราเนาะ ชึบชึบชึบ ก็คือการจะทำ <laughs> ให้มันประสบความสำเร็จได้นั้น ก็คือเราต้องขยันแล้วก็ เราต้องมีความเป็นตัวของตัวเองนั่นเองนะสำหรับคนที่ อยากจะทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างผมก็คือ ผมก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วก็คือสามารถ เปิดโฆษณาในช่องได้แต่ว่าถึงแม้ผมจะยังไม่ได้ตังค์ก็เถอะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับทุกคนไปเรื่อยๆนั่นเองนะ วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ได้เอง <laughs> โอเคเราอย่านอกเรื่องดีกว่านะทุกคน <laughs> อันนี้ผมบ่นอะไรของผมเนี่ย จิบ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 โอเคเดี๋ยวผมทำการถมพื้นที่ตรงนี้หน่อยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป เสร็จแล้วเราจะไปสร้างทางใน Nether กันนิดๆหน่อยๆ ก็คือจะเอาพิกัดไป หาร8นะพิกัดในโลกปกติหาร8แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปทำทางใน Nether นะสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ ยินดีต้อนรับด้วยนะ สู่ช่องของผมเนาะถ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะผมจะได้ มีกำลังใจนั่นเองนะทุกคนเพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมากเลยนะ กำลังใจสำคัญกว่าเงินอีก สำหรับผมนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเตรียมพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะต่อไป ผมอ้าวยังไม่เรียบร้อยนี่หว่า <laughs> นึกว่าเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมจะทำประตูเนาะก็คือทำประตู Nether มายังนะจุดตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวในคลิปต่อไปอาจจะยังไม่ได้มาทำฟาร์มนะเพราะว่าผมต้องไปเตรียมตัวนิดนึงนะทุกคนก็คือไปเลี้ยงพวก ไก่ไว้นั่นเองนะเพราะว่าต่อไปผมจะทำฟาร์มไก่สุกอัตโนมัตินั่นเองนะก็คือแบบ จะทำเป็นฟาร์มเล็กๆสัก ฟาร์มเล็กๆนะแต่ว่าทำสัก4ฟาร์มอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าแล้วทุกคนเวอร์ชันเก่าจะใช้ Comparator Repeater Redstone Dust เวอร์ชันใหม่ใช้แค่ Observer กับ Redstone เส้นหนึ่ง หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด Redstone ประมาณเส้น2เส้นเนี่ยแล้วก็ อะไรนะ Redstone Comparator อันหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ประหยัดงบประมาณมากทุกคน โอเคเดี๋ยวขอเอาขวานออกมาก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะ mark จุดประตู เดี๋ยวนะประตูผมไม่พอไง ไม่ถ้าผม mark จุด obsidian จะไม่พอ ดังนั้นผมจะไม่ mark แล้วกันผมจะกะไว้สักแถวๆนี้แล้วกัน โอเคก็จะเอาไว้สักแถวนี้ แป๊บหนึ่งอะทุกคนเดี๋ยวผมขอคำนวณพิกัดก่อน โอเคครับทุกคนสำหรับวิธีการคำนวณนะ ให้เราเอาตัวเลข 73 บนจอผมนะ มันจะเป็นพิกัด x ลบ812 จะเป็นพิกัด z ลบไอตัว60 60อะ60หรือ68ว่ะมันจะเป็นพิกัด y ให้เราจำแค่พิกัด x กับ z พอ เอา 73 หาร 8 เท่ากับ 9.125 9.125 ให้เราตีไปเป็น 10 เลย ก็คือปัดขึ้นไปเลยดีกว่า หรือเราจะเอาแค่ 9 ก็ได้ เพราะว่าจำนวนมันไม่ถึง 5 ก็ให้เราปัดขึ้นหรือปัดลงก็ได้ หรือจะเอาแค่ 9 ก็ได้ ผมจะเป็น 10 แล้วกันนะ ต่อไป เราก็เอาลบ 812 812 หาร 8 ได้ 101.5 เราก็ตีไปเป็นลบ 102 เลยแล้วกัน ก็จะเป็นพิกัดที่ว่าเราจะต้องไปทำใน Nether ก็เป็นพิกัด 10 กับลบ 1 1เท่าไหร่วะ ทำไม812 หาร 8 102 ก็คือ 10 กับลบ 102 โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไป เดินทางกลับบ้านหน่อยละกัน เพราะว่าเดี๋ยว เผื่อผู้ชมมาตรงนี้แล้ว อาจจะอยากสำรวจนิดนึงนะผมจะพากลับแล้วกันนะ ชึบก็ถ้าผมจำไม่ผิดต้องเดินมาทางนี้ สวัสดีเจ้าน้องวัว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แวะสวัสดีวัวนิดนึง ก็ให้เราทำการเดินมาทางนี้นะทุกคน เดินมาตรงมาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็ฝนตกนิดนึง ก็จะมาเจอกับตรงนี้เลยนะสวัสดีโกเลม ชิบ โอ้ย เจอซอมบี้ อย่างนี้มันต้องบวก อย่างนี้ต้องบวก อย่างนี้ต้องบวก ต้องบวก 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 ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็ตอนนี้ผมได้ใส่ชุดเกราะ diamond เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ผมก็ไม่กลัวใครหน้าไหนแล้วทั้งนั้นนะ ว่าแต่ น้อนผมไปไหนเนี่ย วันเดย์ creeper creeper อยู่ไหน อยากเจอ creeper สวัสดีสเกล สเกล สเกลเหรอสเกลเหรอสเกลเหรอ เก็บเลเวล เก็บเลเวลไว้ เก็บเลเวลไว้ทุกคน เพราะว่าเราต้องเอาเลเวลไปตีบวกให้นู่นไอ้นี่ต่างๆนานานะ ว่าแต่ creeper ผมหายไปไหนเนี่ย creeper สวัสดีวันตี creeper เป็นรูปที่มีทุกบ้านก็คือรูป creeper นั่นเอง <laughs> บ้านไหนไม่มีในเชยมากเลย Creeper ไหนวะ Creeper ฮัลโหล ฮัลโหล creeper โอ้โห ตอนแรกผมมองเห็นเป็น creeper ขี่แมงมุมทุกคน สวัสดีหวัดดีหวัดดีหวัดดี โอ้โหระเบิด ทำไม่ได้วะทำไม่ได้ทุกคนผมทำไม่ได้แบบ ตี creeper แล้ววิ่งหนีอะ เดี๋ยวขอบวกกันขอบวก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 ให้ยับบวกให้ยับ หวัดดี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  หวัดดี <laughs> ระเบิด เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเบื่อที่สุดทุกคน ตัวที่ทำให้ผมตายบ่อยที่สุดเลย ไปดีกว่าไม่ยุ่งเลย เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ creeper เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ ชิปแปะไฟแถวนี้หน่อยแล้วกัน รู้สึก monster เกิดเยอะเหลือเกิน ชิป ชิป ก็ต้องรีบไปนอนหน่อยนะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มรู้สึก ภาพจะ lag ๆนิดนึงเพราะว่ามันฝนตกกันเอง โอเคเดี๋ยวเราไปนอนแล้วก็ไปทำประตู Nether กันเดี๋ยวจะไปทำ บ้านเอาไว้สำหรับ AFK สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ เอาเห็ดออกมา เห็ดออกมาเห็ดออกมา แล้วก็มี bone meal ไหม bone meal ไม่มีเลย แวะมาซ่อมอันนี้หน่อยแล้วกัน ชึบซ่อม shovel หน่อย shovel ตกขีดแดงละ shovel จะหมดน้ำมันละ เดี๋ยว shovel หมดน้ำมันก่อนเดี๋ยวจะระเบิดตุ้ม อด ได้ทำใหม่เลย ชึบ ไม่ต้องกลัวทุกคนเหล็กผมเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ถ้าหมดก็ AFK ต่อ แค่นั้นเองไม่ได้ซีเรียสอะไร โอเคดีกว่า shovel พังนะ shovel พังนี่เป็น อะไรที่เซ็งโลกมากเลย ปึ้งปึ้งอยากปลดล็อกอันเนี้ย จริงๆผมอยากกินอันนี้มากกว่า <laughs> เค้ก <laughs> ไว้ก่อนละกัน โอเค นอกเรื่องมาเยอะแล้วทุกคนเดี๋ยวเราของเก็บก่อน กล่องเก็บของออกมาเดี๋ยวของเก็บ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Nether ดีกว่า ตอนนี้ก็เริ่มเสียเวลาคลิปมาเยอะแล้วเพราะว่าผมติดเล่นนั่นเองนะ นี่ไปเอานี้ไป obsidian มา โอเค ไปกันดีกว่าทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงพิกัดที่ผมต้องการไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือ 9 กับ -102 ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปอาจจะมาทำตรงนี้ให้มันดีกว่านี้นะ แต่ในคลิปนี้เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน โอเค มันจะไม่ต้องเป็นพิกัดที่เป๊ะเวอร์นะทุกคน เอาแบบ แค่พอใช้ได้ก็ พอใช้ได้ไปก่อนแล้วกัน จึ๊บตึ๊บตึ๊บจึ๊บ แล้วก็ตรงนี้อีก ตรงนี้2บล็อกเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องวางก็ได้นะ ข้างล่างวางแค่2บล็อกก็พอ ตรงนี้ก็ต่อขึ้นมา3สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เพื่อ มีคนหลงมาดูนั่นเอง <laughs> หลงมาดูคลิปผมเฉยเลย หลงเราก็จะติดนะทีนี้ <laughs> หวังนะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้มันจะเป็นขนาด3คูณ2สำหรับประตู Nether มาตรฐานนั่นเองนะ โอเค ทำการจุดประตู เสร็จแล้วก็ลองออกไปดูนะทุกคนว่า เฮ้ย มันจะไปยังพิกัดที่ผมต้องการหรือเปล่า ซึ่งประตูมันจะหันไปทางไหนนั้นเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ประตูหันทางนี้เหรอ ไม่อะ ผมจะทำการทุบออก <laughs> เอา efficiency ทุบซิเอาเลย เอาที่ขุดธรรมดาทุบทำไม โอเค เราจะทำการย้ายประตูตรงนี้นะทุกคน แล้วก็จะได้ obsidian เพิ่มมา 4 ก้อนนั่นเองนะ เป็น obsidian ฟรี โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาเอาลาวามาผสมกับน้ำแล้วก็ทำการทุบเนาะ ใน EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันทุกคน แต่เอาเถอะ เราก็จะเล่นของเราไปเรื่อยๆ EP นี้อาจ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่อาจจะอยู่ยาวนานที่สุดนะ แล้วก็ จะเป็นซีรีส์ที่มีสิ่งก่อสร้างเยอะที่สุดสำหรับผมแล้วมั้ง ในความคิดผมก็คือ ผมอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างให้มันแบบ ให้มันเว่อร์ๆไปเลย หรืออาจจะไม่เวอร์นะทุกคนอาจจะแบบ พอดีพอดีสำหรับ แบบเล็กๆแบบนี้นะ โอเค ทำการสร้างประตู Nether ขึ้นมาใหม่ ชึบ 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 ตึง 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 โอเค เอาอันนี้แล้วกัน netherrack ชึบ ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ลงมาข้างล่าง ปึ๊บ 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 netherrack ว่าง จึ๊บ จึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ เหตุผลที่ใช้ netherrack เหรอ นี่ทุกคนเพื่อความเท่ จึ๊บ จึ๊บ สามารถจุดไฟได้เลยนะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วจุดประตู เราเข้าไปดูว่าประตูมันจะลิงก์กันหรือเปล่า แต่พิกัดมันจะไม่ตรงกับเมื่อกี้นะ แต่ถ้ามันอยู่ใกล้กันประตูมันจะลิงก์กันได้ทุกคน นี่นะ อันนี้เป็นตรรกะของ Minecraft นั่นเองนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ถ้าประตูอยู่ใกล้กันไม่เกินกี่บล็อกเนี่ยผมจำไม่ได้ มันก็จะเชื่อมกันเป็นประตูเดียวกัน ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ต่อไป เรามาทำบ้านเห็ดหน่อยแล้วกัน เอาไว้สักแถวนี้แล้วกัน อุดลงไปสัก2บล็อก อันนี้ก็ไม่การันตี อันนี้ ผมหยิบป๊อปปี้มาเหรอเนี่ย ผมนึกว่าผมหยิบเห็ดมา ช่างมันเถอะไงนะ ในคลิปนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวค่อยมาทำในคลิปต่อๆไปก็ได้ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องผมเนาะ โอเคแล้วก็ผมจะมีอีกช่องหนึ่งนะชื่อช่องว่าโดเรมอนเนาะ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็มีโดเรมอนหลายโดเรมอนเหลือเกินนะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้วกันนะ ไปละ